ตำรวจสอบสวนกลางได้บุกจับชาวต่างชาติผิวสีแก๊งโรแมนซ์สแกมเมอร์นะครับที่ใช้สื่อโซเชียลสวมรอยเป็นบุคคลอื่นหลอกลวงหญิงไทยที่มีอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่โสดหรือว่าผ่านการหย่าร้างหลอกให้ตายใจแล้วก็ให้โอนเงินให้พบว่ามีหญิงไทยถูกหลอกไปแล้วหลายรายมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินทร์ครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางประกอบด้วยตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตำรวจกองปราบปรามและตำรวจท่องเที่ยวเข้าตรวจค้นห้องพักแห่งหนึ่งย่านงามวงวาน ยี่สิบสาม หลังมีข้อมูลว่าที่นี่เป็นแหล่งหลบซ่อนตัวของผู้ต้องหาต่างชาติผิวสีสมาชิกของแก๊งโรแมนซ์สแกรม จากการตรวจค้นตำรวจพบผู้ต้องหาตามหมายจับสามรายนอกจากนี้ตำรวจยังเข้าค้นเป้าหมายอีกหกจุดทั่วกรุงเทพมหานครได้ผู้ต้องหาทั้งชาวไทยและต่างชาติผิวสีรวมแปดคน ตำรวจใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับก็สามารถแกะรอยจนสามารถเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ หลังมีผู้เสียหายต้องสูญเงินนับล้านบาทครับ โรแมนซ์สแกรมคือพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่สวมรอยเป็นนักธุรกิจต่างชาติหน้าตาดีแล้วใช้สื่อออนไลน์เข้ามาตีสนิทหญิงไทย ซึ่งส่วนใหญ่อายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ยังโสดหรือผ่านการหย่าร้างเมื่อเหยื่อตายใจก็จะออกอุบายว่าได้ส่งของขวัญหรือของมั่นมูลค่าหลายล้านบาทมาให้ จากนั้นหญิงไทยที่ร่วมลงมือกับผู้ต้องหาจะโทรเข้ามาหลอกเหยื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทขนส่งหรือเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรอ้างว่าเป็นของขวัญที่ถูกส่งมาจากต่างประเทศมีปัญหาเรื่องภาษีหากเหยื่อต้องการได้สิ่งของต้องเสียค่าดำเนินการทางศุลกากร
พวกนี้เป็นกลุ่มแก๊งที่บชก.พยายามที่จะ กวาดล้างให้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 หมดไปนะครับ เป็นเรื่องที่ คนไทยเสียหายมากนะ ปัจจุบันนี้คนร้ายในเมืองไทยก็แย่อยู่แล้ว ยังมีกลุ่มพวกนี้ นะเข้ามาทำความเดือดร้อนเสียหายอยู่
หญิงไทยหนึ่งในสมาชิกของแก๊งโรแมนซ์สแกรมยอมรับว่าเป็นคนคอยทำหน้าที่เปิดบัญชีรับโอนเงินจากผู้ต้องหาโดยได้ส่วนแบ่งร้อยละยี่สิบของเงินที่หลอกมาได้
เคยกด คือว่า ประมาณ ล้านหนึ่ง
เคยกดเยอะสุดประมาณหนึ่งล้านบาท
แต่ว่าไม่ได้กดวันเดียวนะคะ กดหลายวัน แล้วเราก็จะได้ประมาณแสนสองแสน
อืมแล้วเราไม่เอะใจสงสัยเลย
ไม่เขาก็เหมือนกับ บอกว่าโอเคเป็นแฟนกัน มีงานเข้ามาเขาก็แบ่งเงินให้เรา
ตำรวจยังฝากเตือนไปยังกับผู้ที่ทำธุรกิจกับต่างชาติต้องเพิ่มความระมัดระวังในการทำธุรกรรมทางการเงินให้มากขึ้น เพราะปัจจุบันตำรวจพบว่ามีผู้ต้องหาแก๊งอีเมลสแกมสวมรอยเป็นบริษัทคู่สัญญาการค้าปลอมอีเมลหรือเลียนแบบอีเมลของบริษัทต่างๆ แล้วส่งข้อความมาแจ้งว่าได้ส่งสินค้าให้แล้วพร้อมทวงถามค่าสินค้าที่ผ่านมามีผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินให้กับผู้ต้องหากลุ่มนี้แล้วหลายรายเศรษฐาโสรินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน